สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเฟิร์สคุงนะครับ วันนี้ freefire ก็มีกิจกรรม top up นะครับ เติม 99 เพชรรับไปเลยนะครับ สกินระเบิด ถ้าเติม 199 เพชรก็รับไปเลยนะครับ พิมพ์เขียว นี่นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลย นี่ผมก็จะมาเติมให้ดูนะครับ โอเค ผมเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดรับนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ไปรับของที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับ นี่กดรับไปเลย นี่ครับได้ระเบิดมาแล้ว แล้วก็ได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะครับ นี่ผมก็จะทำการแลกนะครับ โอเคครับ ผมก็จะไม่รู้นะครับ ว่าจะเลือกเป็นตัวไหนดีระหว่างตัวหมีกับม้าลายนะครับ ขอดูชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่า โอเค ผมเลือกม้าลายได้แหละ น่าจะดีกว่า สวยกว่าด้วย โอเค แลกไปเลย 1 พิมพ์เขียว 3 ลูกแก้ว โอเคครับ แล้วก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็กดเปิดไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ชุด ผมชอบเอฟเฟกต์ดีนะ มันสวยดีอะที่มันเป็นรูปหัวใจ โอเค เดี๋ยวผมพยายามจะแต่งตัวให้แบบเท่ที่สุดแล้ว แต่งตัวให้มันเข้าอะเท่าที่ผมมีนะ แบบนี้ก็เท่อยู่นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ โอเคครับ ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เป็นหัว Spirit Overseer นะครับ ผมไม่ค่อยชอบตรงกล่องเท่าไหร่นะครับ มันคาตานะมันทะลุอะโมเดลมันทะลุกันนะครับ ก็ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับ แต่เพราะว่าถ้าเอากล่องออกอะน่าจะเท่กว่า ถ้าเป็นเสื้อเปล่าๆอย่างเงี้ย โอเคครับเรามาดูระเบิดกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวตอนถือนะครับ มันก็เป็นเนี้ยแหละ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ติดสกินหมัด โอเคครับปาไปก็สวยอยู่นะครับ เวลาตอนปาเฮ้ยตอนระเบิดใช้ได้นะครับ เอฟเฟกต์สวยดี เป็นรูปดาวเงี้ย ผมชอบนะครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บาย
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why is shawty trying to test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cut, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep pouring and it goes on and on. Can't seem to figure out what's wrong with ya. Checking your temperature thermometer. Seems like lately.